สวัสดีครับวันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าครับเลยมา เอาฟางให้ควายที่เตางอย มีเข้าไร่ไม่ได้ครับเกี่ยวหญ้าไม่ได้ ครับ จะกลับแล้วครับ ต้องมาตั้งแต่เช้าแล้วควายยังไม่ได้กินหญ้าเลย ไปครับกลับบ้านกัน ไป ถือกล้อง นี่ไม่ทันจะปิดถือกล้อง บังครับ นะครับกลับบ้านกันครับ ไปดู ไม่ต้องใส่ก็ได้ ขาดไปเข็มขัด